สวัสดีครับ นี่สปอตไลท์ติดหมวกกันน็อกนี่ครับ เราก็จะมาติดกับหมวกกันน็อก ตรงนี้เลยนะ นี่ มาแล้วครับ สั่งซื้อไป อาจารย์เขาว่าสว่างดีมาก ตัวไม่ใหญ่ครับ เล็กกำลังดี แค่นี้เอง เดี๋ยว จะต่อ อาจารย์ก็ต่อเดินสายมาให้แล้ว นี่มีสายมาเรียบร้อย นี่ครับ ติดตั้งอย่างเดียว สะดวก แหล่งพลังงานก็ใช้กับตัวนี้เลยSuper Energy Car Jump Starter นะครับ ตัวนี้ มีแบตเตอรี่ 8,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นชุด Jump Start เนาะ เข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์ครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านที่ เสียบเข้ากับ power bank นี่ครับ นี่ครับ เสียบเข้าด้วยกัน แล้วก็ใช้คีบกับแบตเตอรี่นะ ในการ jump start ใช้มอเตอร์ไซค์ไม่น่าจะเป็นอะไรครับ แล้วก็ ไฟตัวไม่ใหญ่เลย ดีมาก นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้ เปลี่ยนขาตัวนี้นะครับ เป็นขา GoPro อาจารย์ก็มีให้มาด้วยนะ แล้วถ้าไม่มีตัวติดก็มีตัวนี้มาให้ด้วยครับ สะดวก ลองจ้ำดูก่อน ได้อยู่ เหมาะแฮะ ดูความสว่างนะครับ 3 2 นี่ โอ้โห สบายสบาย